โมเมธนัชชา โพสต์อำลาล่าสุด อ่านข้อความแล้วแฟนวอลเลย์บอลแห่สงสัยหนัก หรือจะไม่ไปต่อ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรากันนะคะ เรียกได้ว่าตอนนี้นะคะ ก็จบสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการแข่งขันในลีกเกาหลีใต้ ซึ่งการแข่งขันในรอบปกตินั้นก็เสร็จสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยในรอบต่อไปนะคะ จะเป็นการแข่งขันในรอบเพลย์ออฟ นั่นก็คือการเจอกันระหว่างทีมฮุนไดและทีมเลสปาร์คนั่นเอง ซึ่งล่าสุดนะคะ ทางด้านโมเมธนัชชาสุขสด บีหลังดาวเด่นวอลเลย์บอลหญิงไทย ได้ทิ้งปมลาล่าสุดในการเล่นลีกอาชีพที่เกาหลีใต้ หลังโพสต์โซเชียลส่วนตัวนะคะ ก่อนกลับมารายงานตัวกับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย เพื่อเตรียมสู้ศึกสี่รายการใหญ่ในปีนี้ ทั้งนี้ค่ะ โมเมธนัชชา เพิ่งเสร็จสิ้นภารกิจกับทางด้านทีมไฮพาร์ทต้นสังกัดในศึกวอลเลย์บอลหญิงลีกเกาหลีใต้โคโววีลีกประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ซึ่งจบฤดูกาลในอันดับที่ ห้า และไม่ได้ไปต่อในรอบเพลย์ออฟนะคะ เพื่อเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ หรือรอบแชมเปี้ยนชิพ โดยสำหรับอนาคตของโมเมธนัชชานั้นยังไม่ชัดเจนว่าจะได้ลงเล่นวอลเลย์บอลหญิงลีกเกาหลีใต้ต่อหรือไม่ หลังจากหมดสัญญากับทีมไฮพาร์ทซึ่งเป็นสัญญาแบบปีต่อปีท่ามกลางเสียงเชียร์จากแฟนๆลูกยางที่อยากให้ดาวตบวอลเลย์บอลหญิงไทยคนนี้นะคะได้ไปต่อ และล่าสุดค่ะโมเมเองได้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว ซึ่งทิ้งปมไว้ว่ายังไม่แน่ใจในเรื่องของการได้เล่นลีกเกาหลีใต้ว่าไม่มีคำพูดใดที่จะบรรยายความรู้สึกของฉันในฤดูกาลนี้ได้ มันยอดเยี่ยมมากสำหรับฉัน ฉันมีช่วงเวลาที่สนุกสนานในสนาม และมีความสุขมากที่ได้แสดงฝีมือในการเล่นวอลเลย์บอลให้พวกคุณได้ดู ขอบคุณผู้เล่น โค้ช และทีมงาน พวกเราทุกคนทำสิ่งนี้ร่วมกันและขอบคุณที่ทำงานหนัก ขอบคุณครอบครัว เพื่อน แฟนๆ และคนที่อยู่เคียงข้างและสนับสนุนฉัน ฉันซาบซึ้งจริงๆสำหรับความรักและการสนับสนุนของคุณ ฉันภูมิใจในตัวเอง ธนัชชาสุขสด ขอให้พรของคุณจงอยู่กับเราตลอดไป ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้ที่ประเทศไทยนะคะ ซึ่งทางด้านโมเมนะคะ อยู่ในรายชื่อผู้เล่น ยี่สิบแปด คนของวอลเลย์บอลหญิงไทย ที่ทางด้านโค้ชออสเกียรติพงษ์รัชตะเกียงไกรเรียกมาเก็บตัวฝึกซ้อม เพื่อเตรียมสู้ศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า ซีวีลีก สองพันยี่สิบห้า วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก และกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม สำหรับปมนะคะที่ทำให้แฟนๆวอลเลย์บอลเนี่ยสงสัยว่าสรุปแล้วเนี่ยทางด้านธนัชชาเนี่ยจะไปต่อกับลีกเกาหลีใต้หรือไม่ พอดูจากข้อความแล้วนั้นก็เหมือนเป็นการอำลาในการสิ้นสุดฤดูกาลนี้ ซึ่งนี่ก็ทำให้แฟนๆวอลเลย์บอลนะคะสงสัย และก็อยากรู้ว่าทางด้านโมเมเนี่ยจะต่อสัญญากับทีมไฮพาสหรือไม่ เพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะ ทางด้านโค้ชของทีมไฮพาสเนี่ยค่อนข้างที่จะมาให้สัมภาษณ์ เหมือนกับว่าจะต่อสัญญากับทางด้านโมเมธนัชชา เพราะว่าจะมีช่วงหนึ่งนะคะที่ทางด้านโค้ชเนี่ยสลับให้ตัวโมเมนะคะเล่นทั้งตำแหน่งบีหลังแล้วก็ตำแหน่งหัวเสา ซึ่งทางด้านโค้ชนะคะก็ให้สัมภาษณ์ว่า ถ้าหากว่าทางด้านโมเมเนี่ยสามารถเล่นตำแหน่งบีหลังได้ ทางด้านโค้ชทีมไฮพาสเนี่ยก็จะหาตัวผู้เล่นนะคะ ซึ่งเป็นต่างชาตินะคะเข้ามาเล่นในตำแหน่งหัวเสา แต่ก็ต้องรอดูอีกที นี่ก็เป็นเหมือนสัญญาณว่าเอ๊ะปีหน้าเนี่ยจะต้องมีการต่อสัญญาแน่ๆ แต่ว่าดูจากโพสต์โมเมนั้นก็เหมือนเป็นการอำลานะคะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ต้องมารอดูกันแล้วกันนะคะว่าทางด้านโมเมเนี่ยจะไปต่อกับลีกไหนในฤดูกาลหน้า เดี๋ยวเรานะคะมาสรุปตารางคะแนนล่าสุดกันค่ะสำหรับลีกเกาหลีใต้ในฤดูกาลนี้ในรอบปกติ อันดับหนึ่งพิงสไปเดอร์ แปดสิบเอ็ด คะแนน สอง ฮุนได หกสิบหก คะแนน สาม เลสปาร์ค หกสิบสี่ คะแนน สี่ ไอ บี เค สี่สิบเจ็ด คะแนน ห้า ไฮพาส สี่สิบหก คะแนน หก จี เอส Caltex สามสิบเก้า คะแนน และ เจ็ด เอ ไอ Pepper สามสิบห้า คะแนน และทั้งหมดนะคะก็คือเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรากันนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ